สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มจะนำเทคนิคเล็กๆ เกี่ยวกับการล้างเห็ดมาฝากค่ะ สะดวกและประหยัดเวลาในการล้างมากค่ะ ต่อไปไม่ต้องล้างทีละดอกแล้วนะคะ อันนี้ได้รับคำแนะนำจากแม่ค้าขายเห็ดค่ะ เนื่องจากแม่ค้าอยากขายนะคะ เพราะว่าเราบอกว่าขี้เกียจล้าง เห็ด แต่ชอบกินค่ะ เป็นคนชอบกินเห็ดนะคะ แม่ค้าก็เลยบอกว่าการล้างไม่ยากเลย มีเทคนิคเล็กๆ ตามนี้เลยค่ะ แม่ค้าบอกว่าให้ต้มน้ำนะคะ ให้เครดิตแม่ค้า ต้มน้ำให้ร้อน แล้วก็เทเห็ดของเราลงไปค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาทัพพีหรืออะไรก็ได้กดให้เห็ดจมลงไปในน้ำร้อนๆค่ะ ให้ทุกดอกจมลงไปนะคะ แล้วก้อนเศษหินเศษดินที่ติดอยู่นะคะ เศษใบไม้ที่ติดอยู่ก็จะหลุดออกมาค่ะ อันนี้เราต้มน้ำนะคะ แล้วเราก็เอาเห็ดลงไปเลย ข้อดีของการล้างโดยวิธีนี้คือล้างได้จำนวนมากค่ะ ดอกเห็ดเราไม่แตก หักเหมือนล้างมือธรรมดานะคะ เพราะว่าล้างมือธรรมดาหรือว่าล้างด้วยน้ำเย็นธรรมดาก็คือเห็ดเราจะกรอบๆนะคะ เพิ่งเก็บมาใหม่ก็จะทำให้ดอกเขาแตกหักได้ แต่นี่วิธีการล้างนี้คือใช้ความร้อนนะคะ เห็ดเราก็จะมีความนุ่มค่ะ นุ่มเสร็จแล้วเราสามารถคงรูปคงดอกเห็ดไว้ได้เหมือนเดิมได้ค่ะ นี่นะคะ พอเขายุบตัวลงเขาก็จะล้างง่าย กดให้จมทุกดอกนะคะ เศษดินเศษหินเศษใบไม้จะได้หลุดออกไปค่ะ การล้างวิธีนี้นอกจากที่กล่าวมาแล้วนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือ ประหยัดเวลาค่ะ ตอนนี้กดให้จมนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีค่ะ 5 นาทีก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมา พอเห็ดยุบตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการล้างแล้วก็ตักใส่น้ำเย็นก่อนค่ะ ตักดอกเห็ดทั้งหมดที่แช่ในน้ำร้อนนี้นะคะ ลงในน้ำเย็นค่ะ การล้างเห็ดวิธีนี้สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นได้เลย โดยที่เห็ดไม่แตกหักค่ะ แล้วก็จะใช้ทัพพีคนๆนะคะ แล้วเพื่อให้เศษสิ่งสกปรกหลุดออกไปก่อนนะคะ ในบางส่วน ดอกเห็ดเราเริ่มสะอาดแล้วค่ะ เศษก้อนดินก้อนหินหรือว่าเศษใบไม้ต่างๆ หลุดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักไปใส่น้ำเย็นล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ใช้กระบวยหรืออะไรก็ได้นะคะที่ สะดวกและประหยัดเวลาของเราค่ะ วันนี้เราใช้ ตะแกรงนะคะ ตะแกรงสำหรับตัก อะไรก็ได้ออกจากน้ำให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวเนี้ย แล้วก็จะตักออกมาล้างน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ 40 บาทได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเราหาไม่เป็น หาเห็ดไม่เป็นค่ะ อาศัยการซื้อ เป็นเห็ดแป้งนะคะ เพิ่งเคยรู้จักเห็ดนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แม่ค้าเอามาขาย ไม่ใช่แม่ค้าค่ะ คนหาเห็ดนี่แหละค่ะ ชาวบ้านไปเดินหาเห็ดมานะคะ เราก็เลยได้ซื้อมา2ถุงค่ะ พร้อมเทคนิค การล้างดีๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะ นี่นะคะ ขาวสะอาดหมดจดเลยค่ะ มีความสุขในการล้างมากค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อน เคยล้างเห็ดให้แม่รู้สึกว่าหงุดหงิดมาก มันเป็นอะไรที่ทรมานมากในการ ต้องมานั่งล้างเห็ดทีละดอกทีละดอกแล้วห้ามแตกด้วย ถ้าแตกแล้วแม่บ่นนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ชอบการล้างเห็ดอีกเลย จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะ ได้รับเทคนิคใหม่จาก คนใจดีนะคะ คนหาเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ สะอาด สะดวกประหยัดเวลามากค่ะ หลายคนอาจจะทราบวิธีการ ล้างเห็ดมาแล้วนะคะ แต่เราตื่นเต้นเราเพิ่งได้รับความรู้มาเป็นครั้งแรกค่ะ เราก็เลยดีใจนะคะ ครั้งต่อไปเห็นเห็ดที่ไหนก็จะซื้อค่ะ ไม่ลำบากในการล้างแล้ว รู้แล้วว่าเทคนิคการล้างคืออะไรยังไง หลังจากล้างในน้ำเย็นแล้วนะคะ เราก็จะตักออกนะคะ ตักออกเก็บ จะประกอบอาหารได้เลยหรือแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกเก็บไว้ค่ะ แล้ววันหลังเราจะมาทำเมนูผัดเห็ดให้ ทุกคนได้ลิ้มลองกันค่ะ ลิ้มลองรสชาติโดยการดูนะคะ นะคะ สะอาดดีมาก ดอกขาวสวยเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีเทคนิคการล้างดีๆแบบนี้ อะไรที่มันง่ายๆบางทีเราก็มองข้ามไปค่ะ ชอบทำอะไรที่ซ้ำๆตามแบบที่เคยทำโดยไม่มีการพัฒนานี่คือเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการล้างเห็ดของเราเทคนิคเล็กๆที่เก็บมาฝากค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะทราบแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ